สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนค่ำตอนแลงค่ะคุณผู้ชม ค่ำๆแลงๆค่ะ อยู่ที่โรงพยาบาล จินตนามาหาหมอค่ะ หลังจากหาหมอแล้ว ก็จะกลับไปค่ะคุณผู้ชม ลง จะพาคุณผู้ชมไปเบิ่ง เลขเด็กแฝดค่ะคุณผู้ชมของเซียนยอดบุรีรัมย์นะคะเนาะจินตนาเตรียมไว้ แล้วก็หลังจากนั้นก็ดูรัฐบาลไทยของพ่อเสิร์ชค่ะ แล้วก็ต่อกับของหลายๆท่านนะคะพรุ่งนี้มีนัดอีกทีนึงค่ะคุณผู้ชม พรุ่งนี้มีนัดมา โรงพยาบาลอีก ครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลค่ะคุณผู้ชมเพิ่งออกมาค่ะได้รับยาเรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม ได้ยาเรียบร้อย หมดแล้วค่ะ แล้วก็จะลงรัฐบาลไทยค่ะ ของวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ค่ะคุณผู้ชม รัฐบาลไทย ของ เซียนยอดบุรีรัมย์ค่ะ กับ ของ เด็กแฝดค่ะคุณผู้ชมเด็กแฝด3ค่ะ หลานของพ่อยอดเนาะค่ะ เอาไข่ปันไดป่วยปันไดกะ ยังห่วงคุณผู้ชมอยู่เนาะค่ะเนาะทำตามหน้าที่ค่ะคุณผู้ชมไม่เป็นไรหญิงแกร่งหญิงสู้ สู้ไปด้วยกันค่ะคุณผู้ชม มืดคักค่ะคุณผู้ชม แต่ปานนั้นคนไข้ก็ยังหลายอยู่ค่ะ ลานจอดรถยังเต็มอยู่เลย เสียงนกเจือยแจ้วค่ะคุณผู้ชม อากาศเย็นนิดนึงค่ะ เย็นปนร้อนที่จากที่ตอนกลางวันร้อนแห้งค่ะคุณผู้ชม ร้อนมากแล้วทีนี้มา พอมาฮอดตอนค่ำเนาะค่ะ อากาศมันอยู่ใกล้ภูเขาค่ะคุณผู้ชม ก็ร้อนอยู่แต่ว่าหรือว่าจินตนามีไข้ค่ะคุณผู้ชมก็คือจั่งบ่ร้อนปานใดเนาะค่ะเนาะ หรือว่าเราเป็นไข้ อาจจะเลยทรงบ่ร้อนปานใดบ่อ้าวนะคะคุณผู้ชม อยู่ได้ ค่ะรัฐบาลไทยของพ่อเซียนยอดค่ะ ของพ่อเซียนยอดเพิ่นมีเลขฝันนำค่ะคุณผู้ชม เพิ่นให้มารอบแรกแล้วเนาะค่ะ แล้วก็ลงไปแล้ว อันนี้เป็นเลขฝันของเพิ่นกับ เลข เด็กแฝดค่ะคุณผู้ชม น้องแฝดสามค่ะ ค่ะ หลานของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ที่ให้ตัวเลขแม่นๆ มาค่ะ ตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทย แม่นมานานแล้วค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าก็ตามประสาเด็กนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เพราะว่าถึงยังไงก็เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะคุณผู้ชม แนวทางรัฐบาลไทยค่ะ ไม่ใช่อื่นไกลเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ แนวทางก็คือไว้ให้มาให้เบิ่งค่ะคุณผู้ชม ไว้มาให้ซ่อมมาให้สังเกตเนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ เหมือนทุกอาจารย์ทุกเซียนค่ะคุณผู้ชม ก็เหมือนๆ กันเนาะค่ะเนาะ ไม่มีอะไรแตกต่างกัน โอ้ย เสียงนกบำบัดเลยค่ะคุณผู้ชม แต่ว่ามันก็เจื้อยแจ้วเกินไปนะ นกอะไรไม่รู้อะ นกกระจอกว่ะ เสียงนกกระจอกมันบ่ม่วนเนาะค่ะ มันจ้อแจ้จ้อแจ้เนาะค่ะคุณผู้ชม คือจั่งคำเปรียบเปรยเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ คุยกันจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กปานเสียงนกกระจอก แม่นอีหลีค่ะคุณผู้ชม นี่แหละเป็นแบบนี้แหละ เสียงนกกระจอก ฟังไม่ได้ใจความค่ะ ไม่เพราะ เอาค่ะ คุณผู้ชมไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของจินตนากลับไปถึงบ้านนะคะ คุณผู้ชมก็จะให้ดูแนวทางของพ่อเซียนยอดค่ะ ของพ่อเซียนยอดแล้วก็ของเด็กแฝดสามเด้อค่ะ คุณผู้ชม ที่จะให้ดูกันของเป็นงวดของวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 เด้อค่ะ เอาค่ะ กลับไปถึงบ้านแล้วลงดูเลขให้ดูตัวเลขค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ค่ะ คุณผู้ชม พ่อเซียนยอดฝันนะคะ เป็นเลขฝันของเพิ่นค่ะ คุณผู้ชม เหมือนทุกครั้งทุกงวดที่ผ่านมานะคะ เลขฝันของเพิ่นเคยเข้าค่ะ เพิ่นก็เลยเอามาฝากคุณผู้ชมนำค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เลขฝันเพิ่นตีฝันได้ 546 ค่ะ 46 แล้วก็ 50 ไปบนไปล่างนำเด้อค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ไปกลับด้วยค่ะ เอาค่ะ แล้วก็คลิปที่แล้วลงไปแล้วเนาะค่ะ คุณผู้ชม เป็นสูตรคำนวณค่ะ คุณผู้ชม ของพ่อเซียนยอดบุรีรัมย์ค่ะ จินตนาลงให้ไปแล้วค่ะ แล้วก็มื้อนี้ได้เลขฝันของพ่อเซียนยอดมาลงแล้วก็นอกจากเลขฝันนะคะ ยังมีเลขของเด็กแฝดสามค่ะ คุณผู้ชม เด็กแฝดสามค่ะ งวดที่แล้วบ่เข้าค่ะคุณผู้ชม เพิ่นให้มา 50 คือกันค่ะ คุณผู้ชม งวดนี้จะเป็นจังใดเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ให้วิ่งบน 5 ค่ะ ให้วิ่ง 9 ล่างค่ะ คุณผู้ชม สังเกตเด้อค่ะ จินตนาเขียนให้แบบเนี้ยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนาเว้าบ่ชัดค่ะคุณผู้ชม เมื่อยแฮง แล้วก็ปากมันบวมค่ะคุณผู้ชม เว้าบ่ถนัดค่ะ แล้วก็ให้วิ่ง 5 บนค่ะ วิ่ง 9 ล่างค่ะ จับคู่ให้ 50 850 ส่วนล่าง 91 ตัวเดียวค่ะคุณผู้ชม ค่ะ คุณผู้ชมอยากกลับกะกลับนำได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางเป็นการคำนวณ มันเป็นแนวทางที่มีเข้ามีหลุดได้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ จินตนาขอขอบพระคุณพ่อเซียนยอดบุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางวางในช่องจินตนา Channel ให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้เบิ่งกันค่ะ เอาไปนำไปลงทุนกันวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ค่ะ ค่ะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ของพ่อเซียนยอดกับเลขของเด็กแฝดค่ะ คุณผู้ชม เคยเข้ามาสามตัวตรงก็มีค่ะ คุณผู้ชม ปังมากนะคะ น้องยังอายุน้อยอยู่ บริสุทธิ์เนาะค่ะคุณผู้ชม แต่สามารถให้ได้ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมพิจารณาเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำค่ะ เอาค่ะ แคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชมค่ะ จินตนาจะฟ้าวลงให้เนาะค่ะ จะได้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ แนวทางเป็นเพียงการคำนวณค่ะคุณผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินตนา Channel ไว้ในเด้อค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงหมานๆ ปังๆ ในวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ